ก็ในคลิปนี้ทุกคนอัลบิโดของผมเนี่ยจะใส่เกียร์ลดแร่ขั้นสูงสุดจะเป็นยังไงไปดูกัน ไปเอาไปดูยืนทุกคนปุ๊บยืนได้ไหม อุ้ยไปแล้วทุกคนเขาไปแล้วเขายืนแล้วเขาไปแล้วทุกคนเขาไปแล้วนู่นเห็นไหมไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหอุ้ย เฮ้ยโอเคมันยืนได้นานทุกคนมันยืนได้อยู่แล้วเนี่ย โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ CHUN KO นะครับก็ทุกคนก็น่าจะเห็นในตอนต้นคลิปแล้วนะครับทุกคนว่า เจ้าอัลเบโดเนี่ยแร่70กว่าๆใช่ไหมมันเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วนะครับทุกคนนะว่ามัน มีความสามารถขนาดไหนคุ้มค่ากับแร่ที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับทุกคนนะก็ โอเคในคลิปนี้เราก็พามาเล่นกันเลยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวก็มาดูเกียร์ที่เราใส่กันก่อนนะครับทุกคนนะก็ผมจะใส่เป็นเกียร์อันนี้เลยทุกคน ก็เนี่ยเซตนี้ก็คือเราก็จะเรียวหน้านะครับ option ที่4เป็นพลังชีวิตแล้วก็ รองเท้าลดแร่นะเป็น 37.2% นะถ้าได้มากกว่านี้ก็ดีนะครับทุกคนนะ อันต่อมาจะเป็นที่ประดับคริสต์มาสนะครับแล้วก็ option ที่4เลือกจะเป็น ลดแร่นะครับทุกคนนี่แต่ถ้าใครสามารถทำให้ลดแร่เป็น 18% ได้ก็ดีนะครับทุกคนโอเคมันก็จะได้ลดแร่มากกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวนี้มี buff ลดแร่อยู่นะทุกคนนะลดแร่ เท่าไหร่วะ30 เปอร์ไหมแล้วก็ลด cooldown 30 เปอร์แร่อยู่ในเกม74ทุกคนโอเคถือว่าดีมาก นะครับ74เราเสียแร่ธาตุ74กับ Ranger 1ตัว แล้วก็ Ranger ที่มีความสามารถกระโดดป่วนทุกคนโอเคถือว่าดีนะทุกคนผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะแต่ว่าถ้าอยากให้มันแบบยืนนานๆก็ อาจจะเอา option เป็น option หลบ skill ก็ได้ทุกคนนะ แต่ว่าแร่มันก็จะเยอะขึ้นอยู่ดีโอเค ก็แล้วแต่ทุกคนนะแล้วแต่ชอบเลยทุกคนอันนี้ผมจะเล่นเป็นรถเร่นะเพราะว่า ชอบแร่ธาตุน้อยเป็นพิเศษนะคือผมไม่เคยได้เล่นแร่น้อยแบบนี้เลยทุกคนตั้งแต่แบบหาได้ LINE Rangers มาไม่เคยลองเลย นะต่อให้มีเกียร์อะไรก็ไม่เคยลองเหมือนกันโอเค อ่ะก็ชนะไปปกติทุกคนก็ตัวนี้ผมเล่นเป็นร่าง ultra มันยังไม่มีค่าแฝงนะครับทุกคนนะก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้สนใจค่าแฝงอะไรมันตอนนี้ ผมสนใจแค่เอาไว้ปล่อยตัวไวนะ เพราะว่าแร่น้อยอยู่แล้วทุกคนเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นร่าง hyper ใช่ไหมทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูใน PVP กันเลยทุกคนว่ามันจะ โชว์ผลงานได้ดีขนาดไหนทุกคนนะโอเคตาแรกเราจะเจออุ้ยทีมนี้เคยขึ้นตำนานเหรอวะ ขึ้นตำนานอุ้ยเคยขึ้นตำนานแล้วก็แบบ น่ากลัวโอ้น่ากลัวชัดเลยทุกคน ทีมขึ้นตำนานเนี่ยเขาบอกว่าแบบ น่าจะมีของทุกคนเขาเรียกว่าอะไรมีของไหม โอเคทุกคนมา อุ้ยตัวตลกใส่ดูแน่นอนไหมทุกคนผมว่าแบบนี้ใส่ดูแน่นอนน่าจะใส่นะ โอ้โห น่ากลัวจังทุกคนตัวตลกเขา ไหนโชว์ผลงานหน่อยเพื่อน เอาบิโดนี่ทุกคนข้ามไปแล้ว ข้ามไปยืนโอ้โหโดนสิแบบนี้น่าจะใส่โดนแน่นอนทุกคนผมทายเลยเอาได้ใส่โดนแน่นอน ไม่ก็ถ้าไม่ใส่โดนแน่นอนก็ใส่แม่นทักษะมาสัก5 ล้านล้านอะไรเนี้ยจะทำอะไรไม่รู้มัน นะครับโอเค โอเคตอนนี้ก็อุ้ยดูเหมือนว่าทีมเขาสู้ง่ายนะตอนนี้ เขาตำนานจริงหรือเปล่าทุกคนตำนานน่าต้องมีของจริงนะหรือว่าตั้งรูปหลอก ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนอาจจะตั้งรูปหลอกแต่เราไม่รู้ เป็นไปได้หมดทุกอย่างนะทุกคนนะอันนี้มันแค่รูปโปรไฟล์อ่ะ มันไม่ค่อยอะไรมากเท่าไหร่นะ อุ้ยไม่น่าตำนานอ่ะทุกคนแบบนี้ ตำนานเกมเนี่ยทุกคนโอเค ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นี่ตัวตลกใส่ดูแน่นอนจริงโอเคความจริงทุกคนเป็นความจริงไม่ใช่ความเท็จนะ อ่ะโอเคไป เอาเบโดเราต้องโชว์ผลงานมากกว่านี้ทุกคนตาแรกไม่เท่าไหร่ตาต่อไปตีต่อทุกคนนี่ไม่รีทีมด้วย โอเคไหนเอาเบโดโชว์หน่อยเพื่อน เอาเบโดปุ๊บบัฟหน้าป้อมปุ๊บไปวิ่งวิ่งวิ่งเพื่อน ข้ามไปแล้วมาดิมาดิ อ่ะบัฟต่อ ยืนที่ปกติเอาเบโดอ่ะ เหมือนตานี้จะยังไม่ได้โชว์ผลงานอย่างเต็มที่นะเพราะว่าทีมเราค่อนข้างที่จะเกมนำมากเดี๋ยวเรารอเกมตามหน่อยทุกคนอาจจะได้โชว์ผลงานสักหน่อยนะ คือถ้าเกมตามแบบโดนอัดบ้านอะไรแบบเนี้ยอันนี้น่าจะได้โชว์ผลงานอย่างจริงๆเลย อ่ะขอพัดมา พัดมายังไงต่อ พัดมาปุ๊บอ่ะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าจะชนะเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้โอเคไอเทมมาแล้วก็ไม่กดสวน ดูง่ายจังทุกคนตอนนี้ดูง่ายอยู่ อ่ะเอาไปดู โรหน่อยเพื่อนโรหน่อย เอาไปดูอ่ะถ้าได้โชว์ผลงานนะมันน่าจะเก่งทุกคน โกราวิท4โอเคทุกคนทีมนี้ เดี๋ยวเราจะตีคุณโกราวิท4เลยนะครับทุกคนนะ มา โอเค ต้องไหวทุกคนตาเนี้ย เพราะว่า ทำไมก็เพ <laughs> เขาเล่นเป็นนักสี่เอลซ่านะครับทุกคนนะโอ้โหเอลซ่าโดนอะไรเนี่ยล้มเลย บาล็อก คือบาล็อกมันแรงแรงมากทุกคนตอนนี้ใส่ดูแน่นอน เอาทุกคนเอาไปดู ไหนโชว์ผลงานหน่อยเพื่อนอันนี้ใส่เลือดเป็น44ล้านนะครับทุกคนนะด้าน skill เป็น50นะน่าจะ50ส่วน เอ้ยไม่ใช่ด้าน skill 50หลบ skill 50พูดผิด ส่วนต้าน skill น่าจะ100กว่าๆเลยทุกคนเพราะว่ามีค่าต้าน skill 3ช่องเลยช่องหน้าช่องกลางช่องหลังนะครับแล้วก็มี base ของมันอยู่แล้วของสายพลังนะทุกคนนะ อันนี้ทีมนี้โอเคทุกคนทีมนี้มีคุณระบูคู่เทพ2ตัวเลยนะครับอุ้ย เฮ้ยคนนี้ดวงดีจัง ได้เยอะมากทุกคนได้เยอะมาก โอเคผมก็ได้เขาเล่นเป็นทางคุณระบูเยอะจังทุกคนทีมนี้ โอเคไปตีเขาหน่อยละกันทุกคน เราคิดว่าเราน่าจะสู้ไหวเหมือนกันนะครับทุกคนนะเพราะว่า Ranger ฝั่งเขาเนี่ยเป็นโคลาบูค่อนข้างที่จะเยอะเลยไม่ค่อยมีแสงมืดสักเท่าไหร่ ซึ่งอะไรทุกคนซึ่งจะทำให้ทีมเขาเนี่ยขาดพวกตัวป่วนอะไรใช่ไหมทุกคนเพราะว่าตัวป่วนส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นพวกแสงมืดนะแต่ตัวป่วนโคลาบูก็มีเหมือนกันเช่นพวกฮิมาวาริพวกเอเลนอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะโอเค เนี่ย คือตอนนี้ทีมผมก็ขาดตัวป่วนเหมือนกันทุกคนป่วนแบบเอาตัวไหนก็ได้ทุกคน stun เสกใบแบบเนี้ยเอาตัวไหนก็ได้ เจเมอร์ตอนแสงตัวแบบไม่ได้แบบ meta แถวหน้าอะไรปัจจุบันนี้แล้วก็ได้ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะตอนนี้เพราะว่าเอามาเถอะทุกคนต้องการตัวป่วนมากเลยสล็อตก็ได้ ไม่ได้จริงจังอะไรมากตอนนี้ อยากเล่นให้มันแบบอยากมี combo ตัดเร่นะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบ combo ตัดเร่เป็นพิเศษนะ รู้สึกว่า combo ตัวเนิร์ดเนี่ยแต่ว่ามันเป็น meta มากกว่าแต่ผมก็ ชอบตัดเร่มากกว่า เพราะว่า combo ที่โหดที่สุดคือ combo ที่ทีมเรามีนะครับทุกคนนะโอเคเหมือนที่ทีเคเรนเจอร์เคยกล่าวไว้ นั่นแหละ มันจะได้เจอตึงตอนไหนทุกคน ไหนว่าทุกคนฝ่ายเจอตึง ชาติหน้าไหม โอ้ยไหนว่าก็จะเจอตึงโอ้โหสาดองขนนกเอาไว้โอเคทุกคนทีมนี้ขอให้ตึงแล้วกัน ตึงไหมทุกคนคิดว่าผมคิดว่าน่าจะตึงเหมือนกันทีมนี้ โอเค เอลิสรูเรียส เอ้ยเขาไม่มีรูเรียสหรือเปล่าเมื่อกี้ มีแค่เอลิส โอเค อุ้ยตัวเขาน่ากลัวทุกคนโอเคเขาแช่มาแล้ว เอานาโร่สวนเลย โอเค อ่ะทุกคนไปเอาไปดู เนี่ยเอาไปดูชนเนี่ยเพื่อนเอาไปดูชนเนี่ยเอาดับเบิลเอาไปดูเอาไปดูนั่นแหละเอาไปดูอุ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนทีมนี้เนี่ยทีมนี้เนี่ยตึงทีมนี้ตึงทีมนี้ตึงทุกคนโอเคได้ใช้ของแล้วโอ้โห ติดโหดมากทุกคนนาฬิกาเอาไปดูไปข้ามทุกคนอุ้ยมันยืนได้ทุกคน โอ้ตายแล้ว ก็มันยืนได้อยู่โอเคก็ยืนได้ทุกคนก็ไม่ได้ว่าอะไรมันนะ โอเคไหน มาดิอุคาโร่มาเราแช่สวนทุกคน เอายังไงต่อ ไปปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โหโอ้โหแบบนี้ไหวไหมวะทุกคนโอ้โห โดนของใหญ่ทุกคนแพ้ได้แบบนี้โอ้โห เรียบร้อยทุกคนแบบนี้จบลาก่อนเนาะบ๊ายบายอย่างเงี้ยโหดจริงทุกคนทีมนี้ โอเคเราไปลองของใหญ่ทุกคนอ่ะเดี๋ยว เล่นเพิ่มสักหน่อยแล้วกันทุกคนรู้สึกว่า มันยังน้อยไปอ่ะเดี๋ยวเล่นกับรูบี้ก็ได้อ่ะ ซื้อ5บี้อ่ะไปถือว่าอยากเล่นเพิ่มทุกคนมันได้เล่นน้อยไปนิดนึงนะ ตัวบินไม่เอา เพราะว่าน่ากลัว อ่ะอุ่นทีมนี้ น่าตีเหมือนกันน่าตีเหมือนกันโอเคไปเราตีเลยทุกคนทีมนี้ ขอให้เราสู้ได้นะทุกคนนะเพราะว่า ตอนนี้เราอยากโชว์ผลงานมากเอาไปดูเรา ยังไม่ได้โชว์ผลงานในโดนบาล็อกแย่งซีนหมดโอ้โหนี่ไงโดนล็อกแย่งซีนเนี่ยเรมก็แย่งซีน ไปเอาไปดูยืนกระโดด กระโดดในเพื่อนกระโดดใน กระโดดไปยืนขวางแบบเนี้ยไปยืนล้วงก็ได้ล้วงแผงหลังอะอุ้ยถือว่ายืนนานทุกคนเนี่ยเขาไปคลุกคลีวงในแล้วทุกคนเห็นไหมตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันแต่ว่า โอ้โห อุ้ยถือว่ายืนนานทุกคนเห็นไหม เนี่ยเข้าไปคลุกคลีวงใน ดีดีทุกคนตัวนี้ดีเลย คือใครมีก็สามารถปั้น max ได้นะทุกคนตอนนี้ ใช้ได้ยันลีก Master เลยผมว่าตัวเนี้ย เป็นตัว collabo ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะอุ้ยอุ้ยเขายืนได้ทุกคนเขาสร้างแผงได้ทุกคนทำยังไงดีแบบนี้เราต้องแช่สวนแล้วไม่งั้นเดี๋ยวทีมเรามีปัญหาเอาภายภาคหน้านะ เอาไปดูข้ามไปล้วง บาล็อกโยน ปุ๊บโอ้โห ดาวินชีอู้ชิบหายทุกคนอันนี้ซวยอันนี้ซวยอันนี้ซวยแล้ว เราต้องรีบพัดแล้วทุกคน เขาต้องพัดสวนนะโอเคตอนนี้ พัดจีระยะไว้ ปุ๊บโอเคยิงขนาดขีปนาวุธโอเคขีปนาวุธนะ แล้วก็โล่โอ้โหดาวินชีก็มาบาล็อกโยนเนี่ยเพื่อน ปุ๊บปุ๊บโอเค โอเค โอ้โหโอ้โหแบบนี้จบไหมทุกคนใครจบใครจะจบ โอ้โหเราจบแน่เลยทุกคนแบบนี้เราจบแน่เลย เละหมดเลยจบ เนี่ยเขาได้โชว์ผลงานทุกคนโอ้โหเจอเกียร์ เกียร์ก็ไม่ได้ตึงมากแต่เราน่าจะจบเกมเขาไม่ได้ทุกคนเมื่อกี้ คือถ้าปล่อยเขายืนได้นี้เมื่อกี้ก็น่าจะแพ้จริงๆทุกคนเห็นไหม ดาวินชีทำผลงานได้น่าเกลียดมากทุกคนตอนนี้ ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้เหมือนกันนะดาวินชีตอนเนี้ย เลี่ยงไปหาทีมที่เขาอ่อนกว่าเนี่ยเราก็จะ เข้าสู่ชัยชนะทุกคนโอเคทีมนี้ damage ไม้ไม่มีโอเคไป อ่ะไป ปุ๊บ ตอนนี้เราต้องอุ้ยบาล็อกโยนโอ้โหตู้สล็อตหาย ไปเอาไปดูยืนทุกคนปุ๊บยืนได้ไหม อุ้ยไปแล้วทุกคนเขาไปแล้วเขายืนแล้ว เขาไปแล้วทุกคนเขาไปแล้วนู่นเห็นไหมไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหอุ้ย เฮ้ยโอเคมันยืนได้นานทุกคนมันยืนได้อยู่แล้วเนี่ย ขนาดยังไม่ max นะทุกคนนะ มันยืนได้จริงมันยืนได้จริงเห็นไหม ไปแล้วเขาล้วงต่อไหมคนนี้เขาล้วงต่อไหมเขาล้วงต่อไหมปุ๊บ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  คือตัวนี้รู้สึกว่าข้อเสียมันจะเป็นอย่างนั้นทุกคน cooldown skill เนี่ยมันยังไม่เท่าเอเลนนะเอเลน cooldown skill มันค่อนข้างที่จะเร็วกว่าทำให้กระโดดได้เร็วกว่านะทุกคนนะแล้วก็ เอเลนเนี่ย มันมีความลึกของ skill มากกว่าอาเบโดนะทุกคนนะ มันก็ดีกว่าอาเบโดอยู่ดีแหละ แต่ว่าความสามารถ hyper เนี่ย ก็คนละแนวกันเลยอาจจะแบบ เล่นตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะ โอเคตอนนี้เราก็ตีครบ3ไม่ใช่3เลย3 2 บวก 5เป็น8 8อะไร <laughs> เป็น7เป็น7โอเคชนะทีมนี้ ถือว่าตึงอยู่พอตัวแต่ก็ไม่ได้เวอร์เท่า2ทีมเมื่อกี้นะทุกคนโอเคก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากเลยนะครับผมสวัสดีครับ